Ramatahalu.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าในแบรนด์ของ STIEBEL ELTRON นะครับ
หลายคนคงสงสัยว่าเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อนต่างกันอย่างไร สังเกตง่ายๆ เครื่องทำน้ำอุ่นจะเป็นการทำงานแบบระบบเปิด เพียงต่อท่อน้ำเข้ากับตัวเครื่องก็สามารถใช้งานได้ทันที ส่วนเครื่องทำน้ำร้อนจะเป็นการทำงานแบบระบบปิด น้ำร้อนที่ออกจากตัวเครื่องจะต้องผสมกับน้ำเย็นที่ก๊อกผสมก่อนจึงสามารถใช้งานได้ และสามารถใช้งานได้หลายจุด เช่น อ่างอาบน้ำ ฝักบัว อ่างล้างหน้า
ผมขอนำเสนอเครื่องทำน้ำร้อนจาก STIEBEL นะครับ รุ่น ดี ที เอช หก อี ซี ตัวเครื่องมีขนาดเล็กกระทัดรัด ป้องกันน้ำด้วยระบบ ไอ พี ยี่สิบห้า ใช้กำลังไฟ หกพัน วัตต์ ปรับน้ำได้สามระดับนะครับ อุณหภูมิ สี่สิบ ห้าสิบ และ ห้าสิบห้า องศา หม้อต้มเป็นหม้อต้มทองแดงขนาดใหญ่ ระบบตัดไฟฟ้ารั่วไฟเกินด้วยระบบ อี แอล ซี บี มีระบบตัดไฟด้วยระบบ Manual Reset Thermostat เมื่อน้ำร้อนสูงเกิน สอง ขั้นตอน เครื่องทำงานได้แม้แรงดันน้ำต่ำ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสั่งช็อปออนไลน์ส่งทั่วไทยได้เลยครับ และสามารถติดต่อทางโซเชียลมีเดียห้าช่องทางได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Sejanji dan.